น้องสบายดีออโต้ก็อยู่กับอ้าวเพิ่น อ่าอยู่กับบ่าวถ้ำบ่ อย่าหาอย่าห้องเด้อเฮ็ดกินก่อนเด้อ
แม่นมือสวัสดีสวัสดี
เออ ต่างกันบ่บ่าวถ้ำเวลาอุ้ม
เออ ต่างเลยหมอนั้นหมอนี่ตุ่มกว่าหลายเท่า
เนาะ ต่างกันเนาะ
สองเทื่อหมอนี้ บ่ซ้ำดอกซ้ำไปบุญไปบุญมากมันตุ่มกว่า
จำกว่าเนาะ
กันบ่ตกบ่นั่นแหละหมอทุกไข่ละสองเทื่อทุกไข่ซ้ำหมอนี้
อืม อาหารแลงเฮาพี่น้อง เสร็จก้อยปลาพี่น้องต้มน้ำขึ้นแล้วพี่น้อง
เอาหัวที่ไข่มาใส่เลย
เออ ทานกับซอยปลา อ่ะสบายดีเด้อสาว
สบายดี
เออ สบายดี สาวหยังสาวอินเนาะ
สาวอินน้องเจ้าจะสื่อจังน้อง
สาวอิน ซื้อหยังน้องเจ้า สาวแสงสาวอิน มื้อนี้เฮาเสียด
ชื่อชื่อคือเสี่ยวเจ้าแล้ว
<laughs> แบบ
เสี่ยว เออ
เสียดเอาะปลาพี่น้องเอาะปลาใส่ใส่ใส่อันพื้นท้องพี่น้อง อาหารเฮามื้อนี้ก็
น้องหัวที่ไข่มาให้ด้วย
อืมๆ ผักหมี่เฮาพี่น้องนะ ผักหมี่เฮากินกับลาบ แล้วก็สิมีน้ำต้มพี่น้องมีหัวมีกระดูก
เอาไปใส่ค่ะ ใบบุญเห็ดนางเอื้อยใบบุญ
บ่บุญบุญบุญ แม่เอาไงกันไอ้แม่เจ็บตายลูกไงแน่ เดี๋ยวลองให้มันไข่ได้นะกอดใหญ่ อะไรแม่อะไรแม่แม่ก็ ลูกก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มะขามเปียกในตู้ทำมาเขามาเอามา สอดกันเห็ดไปหน่อย จะได้กินไว
แล้วติดโทษเอาเนี่ย
กินอะไรเจ็บคอเลย
นะ
กินอะไร
ไข่มดแดงมา
อ๋อ
เบิดกันเลย
ตัวขาลงไป
โทษแห้งแล้ว
ตั้มกับบัวเพื่อคนผู้ชายได้เลย
เออมันหอมนะ
เดี๋ยวแซ่บเด้อ
อ้าพักกันที่ขอผัว
ไปพูดสาที่หน้าบ้านเลย
แล้วใจใช้แบบนี้นะ
เรียกกระปุกมันตักกระปุกแล้วแก้ว
ตัวจับตัวนี้มันจับมันใหญ่
บายบายไป no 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 no
เฮ้ยนางพูดแล้วกัน เอาบ่วงเอาไว้ดีกว่า
ผู้สาที่หน้าบ้านเนาะสาดยาวนะจะกินหลายคน ผู้สาแล้วก็เปิดพัดลม
พี่น้องตุ้ยเลยเนาะ
แล้วไปเลยลงไหนวะอัตตปือวะ
บ่เราไปเรียกเรามัน
ว่าลงใช้ได้เราลูกเราปือ
ลงบ้านนี้เด้
เออไก่อยู่เนาะ
บ้านเราไปนั่น โอ้ได้เราพูดจากบ้าน
เฮ้ย
อ๋อ
ยัง
อกใหญ่ตามง่ายเลย
เห็นยัง
แล้วก็ถามขับรถขับยังเป็นไปเรื่องเราเรื่องเลย
เออเราได้คนขับรถยกเลย
เห็นยัง เห็นยังเลย
ไก่เป็นเรื่องไก่
เราหาคนขับรถยกปูเราขับเอง
เออไก่ว่าให้ขับเป็นไก่
เราจะได้คนขับรถยกเราเรามีผู้ขับให้เราให้คนเราขับเอง
ไก่เรื่อง
ให้ครับเอง ให้พอครับเอง
ของเราได้ขับรถจบเอง
เรามีคนเขาหาคนมาได้ก็ได้เลยตอนนั้นเราเล่าอยู่ ตอนเราปลามาให้เราขับ
ได้ครับเอง
หัวตุ้ย
เอาหน่อย เห็นบ่ มะขามเปียกในตู้เย็นค่ะ
บ่เห็น
มันอยู่ในถุงสีฟ้า
คุณสิบ้า
หัวบ้าบอกเพชรเนี่ย
ยายกับคุณเก็บบ่มีนะเก็บ
เป็นไหนเนาะ กินมันต้องซื้อ เขาอยากนั่งนะลูก
กินแล้วหากินบอกเลยบอกต่อไปกินแท้กินว่า บ่ได้ดอกคำเดียวคนสอบตัวแรกแนมซ้ายแนมขวา
เริ่มเริ่มเม็ดละ
นี่เรื่องขนมเป็นไงเลยนี่เขาหูลูกเบิ่งเขาลูก
มันได้ตามนี่ก่อนนะนะนะ
คนทุกคนหรือไม่
อ่าคันหูว่ะเลย
มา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 
บ่พอใจเขาหูอยู่บ่พอใจ
ตื่นทางด้วย
บ่พอใจแล้วก็บ่กัดเจ้าบ่พอใจเจ้าก็บ่กัดเลย บ่พอใจแล้วว่ะ
เอาเพชรนะเพชรของมัน
บ่พอใจเลยกินน้ำ
กินไปปากไปว่าเบิ่งไปกล้วยกินไปเลย
วัดมึงได้วัด วัด มึงได้ไหนมึงได้ไม่ได้จ่อเลย แน่นอน
แค่ว่าจะลืมโทรหารถเด้อ เขามาเอาจะเจ้าเมื่อนางจะโมงกับความจง
เตรียมมาจะหาเช้าหาโมงก็ถึงสี่โมงครึ่ง พักเครื่องไว้ลงมาเลย
มันยังสี่โมงครึ่งเขามาเอา
บอกเขาเนี่ยลูกเตรียมเครื่องไว้โลดสี่โมงครึ่งเขาจะมุดเขาพักเครื่องไว้แต่ตอนแรกมื้อเช้าหาโมงหกโมงเขาก็มาเลยบอกมาฮอด
ค่ารถได้เมื่อวัดบาท
แสนห้า
แสนห้า
เมื่อแสนหาเมื่อบ้านเขาแสนหา
เออ แพงเนาะดีเนาะ
เยอะเด้อเพื่อน เกือบกับใส่
ลูกลูกโต บอก
ยายาย
โอ้ยลูกเลย
หานาทีเลย เฮ็ดยาวเลยบ่
ทางตอนตัดตัด
เฮ็ดเป็นวิธีเด้อ
นี่ไง
น้ำแม่น้ำแม่เอาน้ำแม่ ใหญ่เด้อ
เป็นแซ่บเด้อ ไม่กลัวเลย สามไม่กลัวใส่
คนสามสัญญาไอ้อุ๊บ สามน้อย
สามไม่กลัวเดี๋ยวใส่หัวขอเลยทำก้อยปลา
ดูปลาเด้อตัวนี้
ตื่นสายจากไม่ตื่นสายไม่เกิด
ได้ทานจะไปหาบ่เห็น
หลังเลย
บาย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 
เรื่อง
บาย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 
เริ่มอ่ะเริ่ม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 
ฮัลโหล เมื่อเวลาป้ามื่นนะ เออเบอร์รถเพิ่มเมื่อเวลามื่นนะ เออเบอร์เราเนี่ยมาเอาห้องพักไอ้ปั่นมาสามคน เบอร์เราเนี่ยเด้ออย่าลืมนะเขาท่าสามคนที่เมื่อลงเวลา เจ้าเจ้าเจ้า จุอะไร ฮะ เราพักกันอยู่
อ๋อไม่พอใจเลยมึงขับไปห้าสองเลย พอใจเลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลออโต้อยู่ไสออโต้อยู่ไส ออโต้อยู่ไสเนี่ยออโต้อยู่ไส มือกับบอลอยู่เลยห้องอยู่เลย
ไปเมื่อไรจะสามสิบห้าเลยสิบเมตรมีสี่สิบแบบนี้
จุดมันยาว
เขาก็ขึ้นไหม
ที่ไปยังขึ้น เขาเขาพักผ่อนมันเนี่ยเกิดมาเราเราเรียกกับมันเลย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลออโต้อยู่ไสออโต้อยู่ไสขอเสียงเนี่ยขอเสียงเนี่ยออโต้เอ้ยไอ้พังดีกว่า ออโต้เอ้ยออโต้ออโต้ออโต้เสียงอยู่ไส ออโต้เอ้ยออโต้เอ้ยออโต้เอ้ย ออโต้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  ออโต้สปีดออโต้ ช่วยขยี้ใจ มิดแล้วไปอยู่แล้ว นะครับที่กล้องไอ้บัดนี้ กล้องไง ทำพี่น้องมันก็
ไปคือไปงาน
หลังจากซอยแล้วเขาก็มาคั่นเกลือคั่นมะนาวพี่น้อง
เป็นลุงมันบ่ลูกชาย
ตัวนี้เฮ็ดให้มันเนาะให้มัน
ไอ้น้องแม่มันนะ
ซีนมันหัน
มันสุก
ซีนมันหัน
มันสุก ใส่บักนาวมันมันเป็นกรด
มันบ่ถึงว่าสุกเลย
เออแต่ว่ามันก็
ถ้ามันสุกมันต้องขาดพยาธิตาย
อืมแต่ว่ามันถือว่ามัน
หน้า ยังเจ้าหรือทำ
มันหันเขาเอิ้นซีนมันหัน
ตามันใส่มาอีกุ้ง มันบอกอีกุ้ยนี่ฮะ อีกุ้งเลยฮะ
เฮ็ดก้อยสุกพี่น้อง
มึงนอนเบิ่ง
โลโลอยู่ตาโลอันนี้มันตาน้อยตาจะเบิ้งไว้แน่แน่แบบ
มันเฮียนกันบ้านมาหาสอง
โต อืม
ตาแบบตาอี
งาน
โตหนังนี่ก็ซอยเนาะซอยใส่กับลาบแซ่บพี่น้อง
กุ้งตาตา น้อยตาเลยตาก็น้องใจ
ลวกเรียบร้อยแล้วใส่แพ็ค
ตาโลโล
ใส่มะนาวคือเก่าพี่น้อง
มันปลามันหลายเลยต้องใส่มะนาวหลาย
อืม เฮ็ดแซ่บเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อ
จ้า
มื้อนี้สามแม่ครัวพี่น้องเฮ็ดกิน
นี่บ่แม่นบ่ลูกเจ้า บ่อยู่กับเจ้าเป็นแรกกับเจ้าอยู่แล้วมันเป็นผู้อื่นบ่ได้ดอก ว่ากับบ้านมันก็ได้เดี๋ยวอยู่เจ้าจะเดินมันถึงท้อง มาอยู่ปุ๊บมันก็มาท้องก่อนเออบ่แม่นนี่มาอยู่เจ้าสี่ห้าเดือน
บัดนี้ก็มาคั่นพี่น้อง
บ้านยังบ่แพงนะ
อืม
คั่นคั่นคั่น
ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
คั่น อืม คั่นออกมา
คั่นจนชิ้นมันหั่นแล้วเราก็
เจ้าว่าเจ้าฮู้อยู่
เอาน้ำ
จึงมาใส่
บ่ว่า
อืมน้ำเป็นแจ่วน้ำมัน
ออกบีบออก
ฮู้คิดอยู่บ่ว่าเป็นนั่น
อืม
บีบออกก็ใส่
ว่ามันมันสิเล่นมันนอกใจก็จะฮู้คิดอยู่ว่า